ไม่ไหวแล้วไม่เข้าใจทำไมไม่มีใครบอก Yaris ATIV Hybrid ต่างกับตัวเบนซินยังไง
คุณอาจจะมองเห็นว่าหน้าตานอกจากตัว GR Sport มันก็เหมือนๆกันนะครับ
แต่ผมบอกได้เลยว่าตัวไฮบริดกับตัวเบนซิน มันแทบจะคนละคันกันเลยครับ
เพราะเขายกเครื่องใหม่จาก Yaris Cross มาให้ จากของเก่าที่เป็น 1.2 ที่มีแค่ 94 แรงม้า ตอนนี้น้องเขามีกำลังเพิ่มขึ้นเป็น 111 แรงม้า เมื่อเครื่อง 1.5 ตัวใหม่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า แถมได้อัตราสิ้นเปลืองเพิ่มจาก 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรในตัวเบนซินเป็น 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรในตัว HEV Premium แต่ใน HEV GR Sport จะลดลงมาเหลือ 27.8 กิโลลิตรนะครับ ก็ต้องให้เขานิดนึงแลกกับการขับขี่ที่ดีขึ้น
และเผื่อใครไม่รู้นะครับ แพหน้าแพหลังรถคันนี้ยกมาจากตัว Yaris Cross และใช้กระดองจาก Yaris ATIV ที่เพิ่มจุดเชื่อมความแข็งแรงมากขึ้นถึง 10%ครับ
แถมช่วงล่างก็เป็นการหย่อนเทคลงมาจาก Camry เพราะมันเป็นโช้คที่มีวาล์วแปรผัน
ถ้าอยากสัมผัสรถที่นุ่มได้หนึบได้ต้องมาลองคันนี้เลยครับ ถูกใจคนไทยแน่นอน
มี 2 ตัวให้เลือก HEV Premium ราคา 719,000 บาท แพงกว่าตัวเบนซิน Premium Luxury แค่ 20,000 เองครับ ผมไม่รู้จะซื้อตัวเบนซินไปทำไมเหมือนกัน ส่วนในตัว GR Sport ราคาเขาจะไปจบที่ 769,000 บาทเลยครับ
ชอบสบายไปพรีเมียม ชอบหนึบหนับไป GR รายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปเต็มครับ สรุปรถดีๆ วิ่งถังละพันโลมีอยู่จริง เติมน้ำมันเดือนละครั้งไม่ใช่เรื่องยาก ปั๊มน้ำมันไม่ถูกใจรถคันนี้